ช่วงนี้ก็บางพื้นที่ก็ไปเดินช็อปเดินเที่ยวได้นะครับแต่ต้องยังคงมาตรการการป้องกันด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดงานตลาดหน้าเดินช็อปเพลินสินค้าชุมชนณตลาดต้องชมตลาดโก้งโค้งบ้านแสงโสมครับภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้นะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยางานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม ไปกระทั่งถึงวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อต้องการส่งเสริมการตลาดภายในประเทศโดยใช้ตลาดชุมชนเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำให้การดำเนินงานของตลาดแห่งนี้ถูกยกให้เป็นตลาดต้องชมแห่งแรกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและก็เป็นตลาดต้องชมหนึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แห่ง ในงานเนี่ยมี บรรยากาศวิถีชีวิตแบบไทยนะครับให้คุณได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญามีสินค้าท้องถิ่นมีการสาธิตงานฝีมือขนมไทยมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสนุกกันภายในงานนะครับมีลุ้นรับของรางวัลด้วยนะครับซึ่งผู้ค้าในตลาดโก้งโค้งและผู้เข้าร่วมงานแน่นอนที่สุดครับต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์นะครับต้องล้างมือทุกครั้ง ก่อนเข้างานหรือซื้อสินค้าตามบูธต่างๆแล้วก็มีการสแกนไทยชนะด้วยนะครับ สำหรับตลาดโก้งโค้งบ้านแสงโสมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะครับเริ่มเปิดบริการครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเป็นตลาดที่โอ้โหมีเสน่ห์ไม่เหมือนใครนะครับด้วยเอกลักษณ์ของตลาดที่เป็นแบบย้อนยุคเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยามีพ่อค้าแม่ค้าแต่งกายชุดไทยโบราณนะครับนั่งขายสินค้ากับพื้นครับหรือว่าบางคนเนี่ยแม่ค้าบางคนก็นั่งบนแคร่แล้วก็วางสินค้าขายก็ทำให้คนซื้อเนี่ยต้องก้งโค้งเพื่อเลือกซื้อสินค้านี่ที่มาของตลาดก้งโค้งแสงโสมนะครับก็เป็นอากัปกิริยาที่แสดงออกถึงความสุภาพและก็อ่อนน้อมถ่อมตนตามแบบฉบับของคนไทยกระทั่งกลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่สามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากในตลาดแห่งนี้ครับ